ไปดูเรื่องของไฟฟ้ากันบ้างท่านผู้ชมเวลาน้ำท่วมเนี่ย สิ่งที่เราจะเดือดร้อนคือว่าเราจะใช้ไฟไม่ได้เพราะเดี๋ยวไฟช็อตไฟดูดใช่ไหมคะหรือว่าถ้าน้ำท่วมสูงก็ต้องมายกมิเตอร์หน้าบ้านอะมิเตอร์หน้าบ้านต้องยกให้สูงขึ้นให้หนีพ้นน้ำนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะพาไปที่จังหวัดชัยนาทนะคะเป็นพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมหนักทุกปีค่ะการไฟฟ้าเข้ามาช่วยฟื้นฟูระบบไฟฟ้าในครัวเรือนให้กับประชาชนโดยการแยกระบบไฟฟ้าชั้นล่างกับชั้นบนนะคะแล้วก็ยกมิเตอร์ให้สูงพ้นน้ำมิเตอร์เนี่ยสูงขึ้นไปบนเสาเนี่ยเกือบ3 เมตร แล้วเขาจะอ่านหน่วยยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะนี่เป็นการส่งมอบนะคะส่งมอบโครงการนี้ค่ะโดยคุณสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในโครงการ Kick Off ฟื้นฟูระบบไฟฟ้าภายในครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยค่ะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทคุณรังสรรค์ตันเจริญหัวหน้าหน่วยราชการและผู้บริหารและพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะร่วมงานกันค่ะที่เทศบาลตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทค่ะก็มีการปล่อยขบวนรถนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเร่งติดตั้งมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะคะนี่ค่ะหน้าตาของมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะติดตั้งทั่วประเทศที่ถูกน้ำท่วมนะคะซ้ายมือแบบเป็นจานหมุนแบบที่เราเห็นที่บ้านเราใช่ไหมคะขวามือเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นแบบใหม่ค่ะจะไปติดตั้งให้กับครัวเรือนที่ถูกน้ำท่วม74 จังหวัดเลยนะคะเป้าหมายก็คือในปี 65 คือปีนี้เนี่ยเพื่อให้ผู้ใช้ไฟนั้นเกิดความปลอดภัยมากที่สุดนั่นเองค่ะก็จะมีการยกมิเตอร์มาสูงขึ้นไปเนี่ยสูงกว่าพื้นดินเนี่ยประมาณ3 เมตรเพื่อให้น้ำไม่ท่วมถึงนั่นเองแล้วก็รวมถึงการเปลี่ยนแผงวงจรไฟฟ้าในบ้านแยกชั้นล่างกับชั้นบนด้วยนะคะไปฟังเสียงของผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
ที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนี่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย มายกระดับมิเตอร์ และก็เปลี่ยนชนิดของมิเตอร์ จากมิเตอร์จานหมุน เป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์มิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของมิเตอร์ที่นำมาติดตั้งในพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยเฉพาะในพื้นที่น้ำท่วมที่อำเภอสัพยาระดับของการติดตั้งมิเตอร์นั้นเราจะติดตั้งที่ระดับ2เมตร70เพื่อหนีน้ำเวลาน้ำท่วมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ไฟฟ้า ในขณะเดียวกันเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเอง ก็ได้มอบแผงสวิตช์ซึ่งมีทั้งเบรกเกอร์ที่ควบคุมทั้งชั้นล่างและชั้นบน ถ้าชั้นล่างน้ำท่วมก็ปิดชั้นล่าง ข้างบนก็ยังเปิดได้อยู่ แต่ถ้าเกิดไฟฟ้ารั่วเบรกเกอร์เราเรียกว่า RCD เนี่ยนะฮะป้องกันไฟรั่วก็จะตัดสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ไฟ พื้นที่น้ำท่วมเนี่ยเป็นพื้นที่เป้าหมายที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเนี่ยจะดำเนินการติดตั้งเนี่ยทุกพื้นที่ทั่วประเทศที่มีน้ำท่วม
Kick Off ครั้งนี้นี่กี่ครัวเรือนแล้วก็จะขยายไปเนี่ยได้จำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมอยากทำทั่วประเทศพร้อมกันเลย แต่ด้วยการจัดซื้อจัดจ้างจัดซื้อได้จำนวนที่จำกัด ก็เลยเริ่มแรกก่อน 200 ครัวเรือนครับ เป้าหมายทั้งปีเนี่ย 74 จังหวัดเนี่ยพื้นที่ไหนน้ำท่วมจะติดเลยฮะ
เป้าหมายของโครงการนี้เนี่ย PEA ต้องการเห็นอะไรคะ
ต้องการเห็นความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า ยกระดับความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าได้สูงขึ้นครับ
ค่ะที่บอกมาทั้งหมดนี่คือฟรีนะคะ
ครับผมฟรีฮะสำหรับการติดตั้งมิเตอร์แล้วก็ติดเบรกเกอร์ของพื้นที่น้ำท่วมฮะไฟฟ้าตระหนักจริงๆฮะงบประมาณก็เลยทุ่มให้กับตรงนี้
ผู้ว่าชัยนาทคะมองโครงการนี้ของ PEA อย่างไรบ้างคะ
ต้องขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแทนพี่น้องชาวอำเภอสรรพยานะครับ คือได้ครบเลยนะครับหนึ่งก็คือแยกไฟฟ้าใช้ระหว่างชั้น
ค่ะ
น้ำท่วมชั้นล่าง ชั้นบนใช้ไฟฟ้าได้นะครับมีระบบตัด
ค่ะ
2ก็คือไฟรั่วนะครับรั่วปุ๊บก็ตัดทันทีนะครับ ปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดนะครับมิเตอร์ซึ่งเคยมีปัญหามากพอเวลาน้ำท่วมเนี่ยต้องตาม
ต้องมายก
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ายกมิเตอร์ถอดมิเตอร์แล้วก็ใช้ไฟกันไม่ได้ตอนนี้มิเตอร์เรายกขึ้นไปสูงเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพี่น้องประชาชนก็สบายใจฮะก็ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำได้ เพราะว่าเราหนีไม่พ้นเนื่องจากเรา ชาวสัพยาเนี่ยเราอุทิศพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่ตั้งเขื่อนเจ้าพระยามานานแล้วนะครับเพื่อคนใช้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาดูแลเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกขอบคุณและก็ชื่นใจครับ
ค่ะติดตั้งให้ฟรีเลยนะคะสำหรับบ้านที่ถูกน้ำท่วมต้องบอกเป็นโครงการที่ดีเอาคะแนนไปเต็มร้อยเลยเรื่องนี้นะคะก็ทั่วประเทศจะเร่งทำในปีนี้ที่ถูกน้ำท่วมค่ะ